สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับไปกับปั๊บ วันนี้ก็เช่นเคยครับจะมาชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับตัวกล้อง Action Cam หรือว่าตัว GoPro นั่นเองนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าผมได้ unbox ตัว GoPro Hero 11 Black ไปแล้ว แล้วก็มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าเอ๊ะ ทำไมถึงเลือกไปทาง GoPro หรือว่า Action 3 DJI Action 3 ไม่ดียังไงหรือเปล่าทำไมถึงเอนไปทาง GoPro แล้วไปซื้อ GoPro มาใช้ ผมก็บอกว่าต้องบอกอย่างนี้ครับ จริงๆ กล้อง 2 ตัวนี้ไม่มีผิดไม่มีถูก กล้อง 2 ตัวนี้มันขึ้นกับจริตแล้วก็ความต้องการหรือความคาดหวังของผู้ใช้งานว่าอยากได้อะไรจากกล้องตัวนี้ ผมมองว่า 2 ตัวนี้ เป็นคู่แข่งที่ มีดีมี เด่นคนละด้านกันเลย เพราะฉะนั้น มันชนกันตรงๆได้บอกตรงๆว่าผมซื้อ GoPro มาแล้วเนี่ย ใจผมก็ยังรอให้มันออกขายสักทีนึงเหมือนกันนะครับกับตัว DJI Action 3 ไม่ได้ตัดทิ้งมันก็ยังวนเวียนอยู่ครับมันก็ยังมีความอยากลองอยากใช้อยู่ นะครับซึ่งการอัดคลิปวันนี้ก็จะมาบอกว่าทำไมผมถึงตัดสินใจไปซื้อ GoPro มาใช้ก่อน นะครับมันก็มีเหตุผลหลักๆประมาณ 4-5 ข้อ ข้อแรกเลยที่ชัดที่สุดที่ผมไปซื้อ GoPro มาใช้ก่อน เนื่องจากว่า GoPro มันวางขายแล้ว กล้อง 2 ตัวนี้ DJI Action 3 แล้วก็ GoPro Hero 11 Black เนี่ย ประกาศเปิดตัวพร้อมกันคือวันที่ 14 กันยาเนาะช่วงประมาณทุ่มหนึ่งกับ 2 ทุ่ม นะครับหลังจากดูจบเนี่ยตอนแรกก่อนดูคลิปเปิดตัวเนี่ยใจผมเทไปทาง GoPro 11 รออยู่เลยว่า GoPro 11 มาจะจัดมาสักตัวหนึ่งมาใช้ แต่พอดู DJI Action 3 เปิดตัวแล้วเอ็นเอียงครับบอกตรงๆเนาะ ใจหนึ่งตั้งใจว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปหาซื้อเลยถ้าอยากได้ DJI Action 3 แต่ปรากฏว่า ก็เหมือนอกหักครับยังไม่วางจำหน่ายแค่เปิดตัวมาเฉยๆก็ต้องเป็นการลงทะเบียนจองก่อนซึ่งวันที่ จะเป็นวันไหนที่จะได้ของก็ยังไม่มีใครให้คำตอบได้อย่างชัดเจน เท่าที่ทราบคือเป็นช่วงกลางตุลาจนถึงปลายตุลา หรือตอนนี้บางคนบอกว่าจองไปแล้วเนี่ยแจ้งว่าได้ 30 วันหรือต้นพฤศจิกาด้วยซ้ำนะครับก็เลย อกหักไปตอนนั้นก็เลยเศร้าไปก็เลยกลับมารวบรวมหาข้อมูลก่อนทั้ง GoPro แล้วก็ DJI Action 3 นะครับแล้วก็ทำคลิปหลายๆตัวเพื่อมาให้เพื่อนๆดูนี่แหละครับว่าข้อมูลแต่ละตัวเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีเพื่อนถามเข้ามาว่าทำไมถึงซื้อ GoPro เนาะอย่างที่เรียนหนึ่งเลยคือเพราะว่า GoPro เนี่ยขายแล้วนะครับก็เลยซื้อมาใช้ก่อน ส่วนข้อที่ 2 หลังจากดูรีวิวของหลายๆแหล่งหลายๆที่นะครับเขาก็บอกกันว่า GoPro เนี่ย Image Quality เนี่ยดีกว่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของ Dynamic Range อะไรต่างๆตรงนี้ดีกว่าหมดเลย ซึ่งเอาจริงผมก็ไม่ใช่คนแบบตาเทพขนาดที่จะมองโห Dynamic Range กี่ stop 15 stop 10 stop แตกต่างกัน อันนี้บอกตรงว่ามองไม่ออกครับ เราดูได้แค่ว่ามันต่างกัน นะครับแต่จะเป็นประเด็นมากน้อยขนาดไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับบุคคลละ ส่วนตัวผมมองว่ามันต่างกัน แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากจนเป็นประเด็น แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับ มันไม่ใช่เป็นการที่ทดสอบเองเนาะ เราดูคลิปนะครับ เราดูภาพทดสอบ เราหาข้อมูลมา มันไม่เหมือนเราทำเองครับ ถ้าเราถ่ายมาเอง เรา Export เข้าคอมเปิดดูเองเราก็จะเห็นชัดอีก step หนึ่งว่าเนี่ย ฉันถ่ายมาแบบนี้ ตัวแปรเป็นแบบนี้ ภาพออกมาแบบนี้ เราก็จะมั่นใจได้มากขึ้นว่า เฮ้ย เราต้องไปตัวไหน ใจเราไปตัวไหนมากกว่ากันนะครับ อันนี้มันก็คือความแตกต่าง แต่ว่าเท่าที่ดูส่วนมากทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่า GoPro คุณภาพภาพดีกว่า ซึ่งผมเห็นด้วยนะครับ แต่จะมากน้อยขนาดไหน อันเนี้ยเพื่อนๆต้องตัดสินใจเองว่ามีผลกับเพื่อนๆหรือเปล่า เรารับได้กับความแตกต่างนั้นไหม อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องอย่าลืมคือเรื่องของราคา ครบชุดเนี่ยต่างกันเยอะอยู่นะครับ GoPro แพงกว่าเอาจริงก็น่าจะผมว่าใกล้ๆหมื่น ลองดูครับ อันนี้คืออีกหนึ่งความแตกต่างคือ Image Quality ซึ่งต้องบอกว่าอ่ะในเมื่อเราจะทำรีวิวนะ เราก็เลยลองซื้อมาใช้ดู จะได้รู้กันไปเลยว่า Image Quality มันเป็นยังไง มันดีมากน้อยขนาดไหน อันนี้คือข้อที่ 2 คือ Image Quality นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ User Experience หรือจริตของแต่ละคนนั่นเองนะครับ แต่ละคนใช้กล้องไม่เหมือนกันนะครับ กล้องมีหน้าที่คล้ายกัน แต่การใช้งานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมขอเรียกตรงนี้ว่าเป็นจริตของการใช้งานของแต่ละคนนะครับ กล้องบางตัวเร็วมาก แต่บางคนบอกว่ายังช้าสำหรับบางคนใช้งานกล้องตัวเดียวกันบอกเฮ้ยเร็วแล้วฉันโอเคแล้ว นี่คือความแตกต่างนะครับ การทัชสกรีนหน้าจอ การเลื่อนฟังก์ชัน การเข้าสู่เมนูสู่ฟังก์ชันต่างๆ พวกนี้ล้วนเป็นจริตหรือเป็นความชอบของแต่ละบุคคลมันมีความแตกต่าง ผมเลยอยากลองเองว่าเฮ้ยส่วนตัวผมเองจะเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดเอามาลองดูนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ผ่านมาสักระยะและก็มีทั้งข้อที่ชอบและยังขัดใจอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่าโดยรวมโอเคไหมโอเคครับ แต่ถามว่ายังอยากไป DJI Action 3 ไหม ก็ยังอยากลองอยู่เหมือนกันครับ จะได้เห็นไปเลยชัดๆว่าตัวไหนมันจะถูกจริตเรามากกว่ากัน ตัวไหนมันจะถูกใจเรามากกว่ากัน เราใช้ตัวไหนแล้วมันจะเข้ามือหรือมันจะคล่องและ happy มากกว่ากัน อันนี้คือสิ่งที่ต้องลอง แล้วก็ข้อที่ 4 นะครับ ตอน GoPro เปิดตัวเนี่ยเขาชูมาเลยว่าเขามี 40 บิตเนาะเขามีเซ็นเซอร์ใหม่ขนาด 8:7 40 บิตบอกตรงๆว่าผมไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ ที่ผมอยากลองคือตัวเซ็นเซอร์ 8:7 นะครับว่ามันเอ้ยมันดูน่าจะดีนะ ตั้งถ่ายทีเดียว ถ่ายเป็น 16:9 แนวนอนก็ได้ หรือจะไป crop เป็นแนวตั้ง เพื่อไปทำ Reels ไปทำ Short ไปทำ TikTok ก็ได้ ถ่ายทีเดียวเลย ไม่ต้องมาคอยตั้งกล้องถ่ายไปถ่ายมานะครับ ผมว่ามันเป็นข้อดีที่ผมคิดตอนนั้น ก็เลยอ่ะลองมาดูหน่อยดีกว่า ว่ามันจะดีอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขึ้นคุณภาพให้ดูครับ ผมถ่ายเทียบมาให้ดูนะครับ ก็คือจะเป็น 4K 16:9 แล้วก็ crop แล้วก็ 4K 8:7 แล้วก็ crop นะครับ crop ตรงกลางเป็นแนวตั้งมาให้เพื่อนๆดูกันว่ามันแตกต่างกันขนาดไหน วันนี้ที่ผมถ่ายเนี่ยแดดไม่ค่อยมีอาจจะเห็นภาพไม่ชัดมาก แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดคือความกว้างของมุมกล้องครับ มันจะกว้างกว่ากันพอประมาณเลยทีเดียว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูอ่ะลองไปดูกันว่ามันต่างกันขนาดไหนนี่ครับ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นถ่ายที่อัตราส่วน 8:7 นะครับ ถ้าเราตั้ง 5.3K เราจะทำได้ 30 เฟรม per sec นะครับ แต่ถ้าเราตั้งที่ 4K เราจะได้ที่ 60 เฟรม per sec สำหรับอัตราส่วน 8:7 นะครับ ก็ลองดูว่าตอบโจทย์เพื่อนๆหรือเปล่า เพื่อนๆคิดว่าโอเคไหมใช้ได้หรือเปล่า สรุปสั้นๆง่ายๆครับ ส่วนตัวอยากลองด้วยแล้วก็เอาประสบการณ์ที่ได้ใช้มาแชร์เพื่อนๆฟังนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในการตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันจะไป GoPro ไหมหรือฉันจะรอไป DJI Action 3 นะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยได้จอง DJI Action 3 ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีสอบถามกันเข้ามาเหมือนกันเรื่องว่า ทางเมืองนอกเขามีประเด็นเรื่องของความคมชัดของภาพนะครับคนไม่ชัดไปชัดข้างหลัง ประเด็นนี้ผมเคยเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ตอนแรกผมเข้าใจว่านะครับเป็นเพราะเซ็นเซอร์มันใหญ่กว่าเพราะนั้นมันเลยมีระยะชัด ตื้นอยู่นิดนึงหรือเปล่าพอถือ Vlog ใกล้ๆมันเลยไม่ชัดนะครับแต่จากล่าสุดไปลองหาดูหลายๆคลิปปรากฏว่าไม่ใช่ครับคิดว่าไม่ใช่เป็นเพราะเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นนิดนึงแล้วมีระยะชัดตื้นอันนี้ผมผิดเองไม่ใช่อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองส่วน อาจจะเป็นไปได้ทั้งเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับและอาจจะเป็นไปได้ทั้งเรื่องของฮาร์ดแวร์ด้วย ถ้าซอฟต์แวร์เนี่ยออกอัปเดตก็น่าจะจบแต่ถ้าฮาร์ดแวร์เนี่ยผมว่าไม่จบ ไม่รู้จะ recall เรียกคืนหรือเปล่าหรือส่งเคลมหรืออะไรยังไงหรือเปล่า นะครับก็จากที่ดูหลายๆคนมาเขาก็เจอเนาะแต่อีกหลายๆคนเขาก็ไม่เจอปัญหานี้นะครับก็เลยยังไม่แน่ใจว่า มันจะเป็นปัญหาที่เป็น major defect หรือเปล่ายังไงเดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึงแต่ว่า เอาตรงๆครับผมก็เอาใจช่วย DJI นะเพราะว่ากล้องตัวนี้ออกมาเนี่ย ตลาดตื่นเลยผมว่ามันมีความว้าวอยู่ในตัวหลายๆอย่างมันน่าใช้มากจริงๆนะครับก็เอาใจช่วยให้แก้ปัญหานี้ได้เนาะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้อง กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากทราบเรื่องอะไรหรือว่ามีความคิดเห็นอยากเสนอแนะหรืออยากแชร์ข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไงผมจะลองไปหาคำตอบมาให้ แล้วก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย